สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว CCStoys Mortal Mind Series Gunbuster ครั้งนี้เราก็กลับมาอยู่กับหุ่นเหล็กจากค่าย CCS ในไลน์ Mortal Mind Series ซึ่งก็เป็นอีกตัวนึงที่ผมรอเล่นมากๆเลยนะครับ กับ Gunbuster ตัวนี้สำหรับกล่องนะครับก็ขนาดใหญ่มากๆเลยนะฮะ และดีไซน์หน้ากล่องนี้ก็จะเป็นสไตล์ของไลน์ Mortal Mind ของ CCS เลยนะครับ ที่จะเป็นกล่องน้ำตาลแล้วก็เป็นรูปของตัวหุ่นยืนตัวใหญ่ๆอยู่แบบนี้ ที่มุมขวาบนก็จะมีโลโก้ของ CCS แล้วก็ที่มุมซ้ายนี่จะเป็นชื่อเรื่อง Toppu o Nerae Gunbuster และที่ตรงกลางนี่นะครับก็จะมีโลโก้ฉลองครบรอบ 35 ปีของ Gunbuster นะครับเพราะก็มีชื่อภาษาอังกฤษของ Gunbuster ส่วนด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะก็จะมีชื่อ Gunbuster เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็มีโลโก้ฉลองครบรอบ 35 ปีของ Gunbuster พร้อมกับตรงนี้จะเป็นคันจิคำว่าคอนโจ หรือความมานะนั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์ของ Gunbuster พร้อมกับโลโก้เรื่องแล้วก็โลโก้ของ CCS นะฮะ ส่วนด้านข้างกล่องข้างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะเหมือนกับอีกด้านเลย แต่ว่าคันจิตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นโดริคุหรือก็คือความพยายามนะฮะ ซึ่งฝากล่องก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งก็จะถูกทำมาเป็นฝาเปิดแบบนี้นะฮะ ซึ่งพอเปิดมาก็จะเจอกับประโยคเด็ดあたしたちはあたしたちは必ず勝たなきゃいけないのよหรือก็คือพวกเราน่ะจะต้องชนะกลับไปให้ได้นะ แล้วเมื่อเปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับภาพหน้าปก ซึ่งก็จะเป็นรูปของ Gunbuster ที่กำลังใช้ Buster Collider นะครับ เป็น art ที่ทำมาสวยมากเลยนะฮะ แล้วนอกจากนี้พอเอาหน้าปกออกมาพลิกดูด้านหลังแล้ว ก็จะเจอกับ art ของ Gunbuster ที่กำลังใช้ Buster Shield นะครับ เห็นแล้วขนลุกเลยนะครับทำออกมาสวยมาก เอาไปใส่กรอบแขวนได้เลยนะฮะ ซึ่งด้านหลังภาพปกก็จะเจอกับตัว figure นะฮะ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าหลังจากแกะมาจากกล่องเราจะมีหน้าตาเป็นยังไง เมื่อแกะมาจากกล่องเราก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ออกมาดูดีมากๆเลยนะฮะ ตัวใหญ่มาก แล้วก็มีน้ำหนักพอสมควรเลยนะฮะ พวก detail แล้วก็ทรงทำออกมาได้ดีมากเลยนะฮะ ออกมาดูเท่มาก เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมกับกิมมิคแล้วก็จุดขยับกันนะ มาเริ่มดูกันที่ส่วนหัวนะครับทำ detail ออกมาได้ดูดีมากเลยนะครับ แล้วพวกสีที่ลงมาก็ค่อนข้างละเอียดเลยนะฮะ สีทองที่เขานี่ทำออกมาได้สวยมากเลย มองจากด้านหลังหัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เกราะหลังหัวตรงนี้เขาก็ทำมาให้สามารถยกขึ้นยกลงได้แบบนี้นะฮะ เพื่อที่จะได้ไม่ขวางเวลาที่เงยหน้าขึ้น ส่วนจุดขยับช่วงหัวก็จะเป็น ball joint นะครับ ตามปกติก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ประมาณนี้นะครับ แต่เขาก็ได้ทำให้ part เกราะบ่าตรงนี้สามารถดึงขึ้นมาได้แบบนี้นะเพื่อที่จะได้หันหัวไปด้านข้างได้มากขึ้นแบบนี้ แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้ ก้มได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็เงยได้ถึงขนาดนี้ ส่วนที่ part เกราะหัวไหล่ที่เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของ Gunbuster นี่ก็ทำออกมาได้ดูดีมากๆเลยนะครับ สีที่ลงมาก็จะเป็น metallic พวก detail ก็ทำออกมาได้ละเอียดดูเท่มากๆเลย และที่สำคัญเลยก็คือมีกิมมิคสามารถเปิดช่องยิงเลเซอร์ที่อยู่ตรงนี้ได้นะฮะด้วยการจับ part นี้สไลด์ลงไป แบบนี้นะครับ ช่องยิงเลเซอร์ก็จะถูกเปิดออกมานะครับ ตรงนี้เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่ผมรู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆเลยนะฮะและที่ส่วนด้านในของเกราะไหล่เขาก็จะทำ detail มาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งทำออกมาได้ดูดีมากเลยนะฮะและไม่ได้มีดีแค่ detail นะครับเพราะว่ามีกิมมิค original ที่ไม่มีในอนิเมะก็คือจะสามารถเปิดไฟได้นะครับซึ่งรางถ่านก็จะอยู่ตรงนี้ part เกราะที่เป็นฝาปิดถ่านเนี่ยก็จะถูกติดเอาไว้ด้วยแม่เหล็กนะครับเวลาเปิดออกมาเนี่ยก็สะดวกมากเลยนะฮะแล้วก็ดึงพลาสติกกั้นถ่านออกมาก่อน จากนั้นค่อยปิดฝาปิดถ่านคืน แล้วกิมมิค original ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นฝาเปิดแบบสไลด์นะครับ ซึ่งฝาเนี่ยก็จะเป็นสวิตช์ไปในตัวนะครับ พอเปิดฝาแล้วไฟมันก็จะติดนะครับแบบนี้ จะเจอกับคันจิโดโรคุหรือก็คือความพยายามนะพร้อมกับไฟสีน้ำเงินแบบนี้และยังไม่พอนะครับเพราะว่าที่เกราะไหล่อีกข้างก็จะมีกิมมิคแบบเดียวกันนะครับแต่ว่าเมื่อเปิดขึ้นมาก็จะเจอกับคำว่า คอนโจซึ่งจะเป็นไฟสีแดงนะฮะเป็นกิมมิคที่ทำออกมาได้เท่มากๆเลยนะฮะถึงแม้จะไม่ได้มีในอนิเมะแต่เจ๋งมากๆเลยนะครับแถมระบบไฟก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเปิดไฟแล้วก็ดูดีมากเลยทั้งสองข้างนะครับและที่จุดขยับของช่วงกรอบหัวไหล่ก็จะขยับโยกไปข้างหน้าข้างหลังได้แล้วก็โยกเข้าด้านในได้แบบนี้และที่ part เกราะตรงนี้เขาก็ทำให้ยกขึ้นมาได้แบบนี้แล้วก็ยังบิดออกด้านข้างได้แบบนี้ซึ่งเกราะด้านหลังตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะครับยกขึ้นมาได้แล้วก็บิดออกด้านข้างได้แบบนี้และที่ส่วน part ปีกนี้นะครับก็จะยกขึ้นมาได้แบบนี้ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็จะช่วยให้ part เกราะหัวไหล่ไม่ไปขวางจุดขยับหัวไหล่นะครับส่วนช่วงหัวไหล่ก็จะเป็น butterfly สามารถโยกไปข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้แล้วก็โยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้แล้วก็ยกแขนขึ้นไปข้างหน้าข้างหลังได้360แล้วก็ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ซึ่งตรง part หัวไหล่ที่เห็นเป็นสีเงินอันนี้ไม่ใช่เขาลงสีนะครับแต่ว่ามันเป็น die-cast ทั้งดุ้นเลยนะฮะส่วนช่วงข้อศอกก็จะเป็น double joint สามารถงอได้ถึงขนาดนี้ ซึ่งที่ข้อศอกที่เห็นเป็นสีเงินนี่ก็จะเป็น die-cast เหมือนกันนะครับส่วนข้อมือก็จะเป็น ball joint หมุนไปซ้ายไปขวาได้360เอียงซ้ายเอียงขวายกขึ้นยกลงได้แบบนี้และ part มือที่ติดอยู่อันนี้ก็จะเป็นแบบที่สามารถขยับนิ้วได้ทุกนิ้วเลยนะฮะก็จะเอามาจัด pose ได้ตามที่ต้องการเลยนะครับแต่ข้อเสียของมือแบบขยับนิ้วได้ก็คือเวลาที่กำมือเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยนะครับซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าใครซีเรียสเขาก็มี part มือกำแบบปกติมาให้นะครับซึ่งก็จะขยับนิ้วไม่ได้แต่ว่าก็จะออกมาดูสวยกว่านะครับก็เลือกใช้ได้แล้วแต่ชอบส่วนในช่วงลำตัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับทำออกมาได้ดูดีมากเลยนะครับทั้ง detail แล้วก็สีที่เขาลงมาซึ่งที่ part ลำตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับกิมมิคที่สำคัญมากอย่างหนึ่งนั่นก็คือสามารถถอดเกราะหน้าอกออกมาได้ตามในเรื่องนั่นเองนะครับพอถอดออกมาแล้วก็จะเจอกับ detail ของซี่โครงที่อยู่ด้านในนะครับซึ่งทำออกมาได้ดูดีมากเลยนะฮะแล้วก็ยังสามารถถอดตรง part ซี่โครงออกมาได้อีกนะครับ ก็จะเจอกับเตาปฏิกรณ์ที่อยู่ด้านในนะครับซึ่งทั้ง part ซี่โครงและ part เกราะหน้าอกนี่นะครับทั้งหมดจะถูกยึดไว้ด้วยแม่เหล็กนะฮะก็ช่วยทำให้เวลาที่ถอดออกมาเล่นเนี่ยสะดวกมากเลยนะฮะไม่ต้องกลัวเดือยหักเลยเพราะเป็นแม่เหล็กหมดและในส่วนของ part เตาปฏิกรณ์ก็ยังสามารถถอดออกมาได้แบบนี้ซึ่งก็จะถูกยึดไว้ด้วยแม่เหล็กอีกเหมือนกันนะฮะส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็จะมี detail backpack ที่ยังมี part ปีกติดอยู่นะครับซึ่ง part ปีกนี้ก็สามารถขยับได้แบบนี้นะฮะก็จะเหมือนกับว่าเป็นปีกของ Buster Machine หมายเลข2ที่ขึ้นมาติดเป็น backpack ตอนรวมร่างนะครับซึ่งรางถ่านของไฟที่หน้าอกไปจนถึงหัวเนี่ยก็จะอยู่ใต้เกราะลำตัวด้านหลังนะครับวิธีเปิดรางถ่านก็จะต้องถอด backpack ทั้งสองข้างออกมาก่อน แล้วก็ดึง part เกราะด้านหลังออกมาก็จะถูกยึดไว้ด้วยแม่เหล็กเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเจอกับรางถ่านที่อยู่ข้างในนะครับก็ดึงแผ่นกั้นถ่านออกมา แล้วก็ติดเกราะหลังคืนที่เดิมพร้อมกับ part backpack ทั้งสองข้างจากนั้นสวิตช์ไฟก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะเวลาเปิดก็แค่กดลงไป เท่านี้ก็จะมีไฟขึ้นที่ดวงตาและส่วนหน้าผากแล้วนะครับเท่มากเลยนะครับเห็นแค่นี้ก็ขนลุกแล้วนะแต่ว่าไฟไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะครับเพราะว่ายังมีที่หน้าอกอีกนะครับเมื่อเปิดสวิตช์ไฟเนี่ยไฟที่เตาปฏิกรณ์ก็จะติดด้วยนะครับซึ่งทำมาเป็น2สีแบบนี้นะครับเท่มากๆเลยนะฮะเห็นแล้วขนลุกและนอกจากนี้ไฟนี่ก็ยังมี2โหมดด้วยนะครับโหมดแรกนี่ก็จะเป็นการเปิดไฟค้างไว้แบบนี้นะฮะส่วนอีกโหมดหนึ่งก็ให้กดไปที่ปุ่มเปิดปิดไฟด้านหลังอีกทีหนึ่งก็จะเป็นไฟกระพริบแบบค่อยๆ fade ขึ้น fade ลงนะฮะซึ่งมันก็จะ fade ขึ้น fade ลงแค่เฉพาะตรงจุดสีแดงที่หน้าอกด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดกดปุ่มเปิดปิดไฟทีก็จะเป็นการปิดไฟนะฮะอันนี้ผมลองปิดไฟห้องดูก็จะเห็นได้ว่าไฟทั้งที่ตรงส่วนเตาปฏิกรณ์แล้วก็ที่หัวเนี่ยค่อนข้างสว่างเลยนะฮะยิ่งถ้าเกิดเปิดไฟที่เกราะไหล่เพิ่มด้วยนะฮะ ก็ยิ่งทำให้ดูอลังการขึ้นนะครับ แถมพอไฟที่เกราะไหล่ทั้งสองข้างอัดเข้าหน้ากันบัสเตอร์แบบนี้แล้วยิ่งดูเท่มากๆเลยนะครับ เพราะว่าด้านหนึ่งเนี่ยเป็นสีน้ำเงินและด้านหนึ่งก็เป็นสีแดงทำให้เห็นหน้ากันบัสเตอร์ที่แบ่งครึ่งเป็นสีน้ำเงินข้างหนึ่งสีแดงข้างหนึ่งแบบนี้นะฮะ ส่วนจุดขยับช่วงลำตัวก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ แล้วก้มได้ถึงขนาดนี้ เงยได้ถึงขนาดนี้ และที่ส่วน part เกราะสะโพกนะครับก็จะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมประทับใจมากเลยนะนั่นก็คือถ้าดึง part นี้ลงมา ก็จะเจอกับเตาปฏิกรณ์อีกลูกที่อยู่ตรงนี้นะฮะ ถึงแม้ตรงนี้จะไม่ได้มีกิมมิคเปิดไฟได้เหมือนกับที่หน้าอก แต่แค่ใส่มาแค่นี้ก็เจ๋งมากแล้วนะครับ ตาม setting แล้วนี่กันบัสเตอร์ก็จะมีเตาปฏิกรณ์2ลูก ที่อยู่ที่หน้าอกนั่นก็จะเป็นของ Buster Machine หมายเลข1ส่วนที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นของ Buster Machine หมายเลข2นะฮะ และที่ส่วนเกราะกระโปรงด้านหน้าก็จะเป็น ball joint นะครับกางขึ้นแล้วก็ยกขึ้นยกลงได้แบบนี้ ส่วนเกราะด้านข้างนี่ก็จะเป็น ball joint ที่เชื่อมอยู่กับเกราะด้านหลังนะฮะ ก็จะเปิดขึ้นมาแล้วก็ยกขึ้นได้แบบนี้ เพื่อที่จะได้หลบจุดขยับช่วงต้นขานะฮะ ซึ่งที่ช่วงสะโพกไปจนถึงต้นขาที่เห็นเป็นสีเงินนี่คือ die-cast ทั้งหมดเลยนะครับ จุดขยับช่วงต้นขาก็จะยกไปข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็หมุนไปซ้ายไปขวาได้แบบนี้ ส่วนช่วงหัวเข่าก็จะเป็น double joint นะครับ งอได้ถึงขนาดนี้ ส่วนที่ part เกราะขาตรงนี้นะครับ ก็จะมีกิมมิคสามารถเปิดช่องยิงเลเซอร์ออกมาได้แบบนี้นะฮะ ส่วนช่วงข้อเท้าก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 เอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ ยกลงได้ถึงขนาดนี้ นอกจากนี้ที่ส่วน part เท้านี่ก็จะถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะฮะ ก็จะสามารถขยับยกขึ้นได้แบบนี้ ส่วนที่ใต้เท้าก็จะมี detail แบบนี้นะครับ ก็จะมีครบเลยนะฮะ ทั้ง detail ของไอพ่นแล้วก็ตีนตะขาบนะฮะทำออกมาได้ละเอียดครบถ้วนมากๆเลยนะครับ เทียบกับ Robot Tamashii กันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ กันดั้มก็จะดูตัวเล็กไปเลยนะครับ หัวของกันดั้มก็สูงเลยหัวเข่าของกันบัสเตอร์มานิดเดียว เทียบกับ MG กันดั้ม Mark II จะต่างกันประมาณนี้นะครับ Mark II จะตัวค่อนข้างเล็กกว่านะครับ หัวของ Mark II จะสูงที่ประมาณเอวของกันบัสเตอร์ เทียบกับ Prime Model กันบัสเตอร์จาก line SMP Alternative Destiny กับ Moderoid Mini Henkei Gattai ดูก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ แน่นอนว่าตัว Mortal Minds ของ CCS นี่ก็จะสูงที่สุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็น SMP และตัวเล็กสุดก็จะเป็น Moderoid ส่วน Option Part ก็จะมีมือกำ1คู่ มือถืออาวุธ 1 คู่ มือถือ Buster Home Run 1 คู่ มือแบแบบกาง Buster Missile ออกมาจากปลายนิ้ว 1 คู่ มือกาง Buster Missile แบบเหยียดนิ้วตรง 1 คู่ Buster Tomahawk 1 คู่ part สำหรับติด Buster Tomahawk เข้าด้วยกัน วิธีใช้ก็แค่นำ Buster Tomahawk มาประกอบลงไปทั้งสองข้าง เท่านี้ก็จะได้เป็น Double Buster Tomahawk แล้วนะครับ Buster Home Run Effect Part สำหรับใช้กับ Buster Home Run ซึ่งนี่ก็จะเป็นอีกกิมมิคหนึ่งที่เจ๋งมากๆเลยนะฮะ ก็ให้มาเปิด part ที่กระบอง Buster Home Run part นี้นะฮะ มันจะเป็นฝาปิดรางถ่าน เมื่อเปิดมาก็จะเจอกับรางถ่านแบบนี้นะฮะ ก็ให้นำพลาสติกกั้นถ่านออกก่อนนะครับ แล้วก็ปิดฝารางถ่านคืนลงไป จากนั้นให้พลิกมาดูที่ด้านนี้นะฮะ มันจะเป็นด้านเดียวเลยที่จะมี LED ยื่นออกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งการจะเปิดไฟที่ตรงนี้นะครับ ก็แค่เอา Effect Part มาติดลงไปนะครับ เขาทำมาเป็นแม่เหล็กแบบนี้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องใช้เดือยเลยนะครับ แค่เอาติดลงไปง่ายๆแบบนี้ ไฟก็จะติดแล้วนะครับ ซึ่งเอฟเฟกไฟเนี่ยจะมี 2 แบบนะครับ ถ้าเอา Effect Part ไปติดครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นไฟแบบติดค้างไว้แบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าถอด Effect Part ออกมา แล้วเอากลับไปติดอีกรอบ ก็จะเป็นไฟแบบกระพริบ ค่อยๆ fade ขึ้น fade ลง แบบนี้นะฮะ มือขวาสำหรับกำเตาปฏิกรณ์หนึ่งข้าง part ซี่โครงตอนที่ดึงเตาปฏิกรณ์ออกมาจากหน้าอก part เตาปฏิกรณ์ที่ถูกดึงออกมาจากหน้าอก ซึ่งทำ detail ออกมาได้สวยมากๆเลยนะฮะสำหรับวิธีใช้ part เตาปฏิกรณ์ตอนที่ดึงออกมาจากหน้าอกก็ให้ถอดเกราะหน้าอกออกมาก่อนนะฮะ รวมทั้ง part ซี่โครง และถอด part เตาปฏิกรณ์ที่อยู่ในหน้าอกออกมาด้วย จากนั้นก็นำ part เตาปฏิกรณ์ตอนที่ดึงออกมา สอดเข้าไปที่ part ซี่โครงแบบตอนที่ดึงเตาปฏิกรณ์ออกมาแบบนี้ และนำทั้ง part เตาปฏิกรณ์และ part ซี่โครงกลับลงไปติดไว้ที่หน้าอกด้วยแม่เหล็ก เท่านี้ก็จะติด option part เตาปฏิกรณ์ที่ดึงออกมาจากหน้าอกได้แล้วนะฮะ ซึ่งไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เปิดไฟเนี่ย ไฟที่เตาปฏิกรณ์ก็จะติดขึ้นมาด้วยนะครับ เจ๋งมากเลยนะฮะ part ผ้าคลุม Buster Shield ซึ่งเขาก็จะทำมาเป็นทรงของผ้าที่กำลังปลิวอยู่แบบนี้นะครับ ออกมาดูดีมากเลย ซึ่งด้านนอกก็จะถูกทำมาเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ส่วนด้านในก็จะทำเป็นสีแดง ก็จะเหมือนกับในอนิเมะเลยนะครับ part มือขวาสำหรับดึง Buster Shield มาคลุมตัวหนึ่งข้าง ส่วนวิธีติด part Buster Shield ลงไปนะครับ ขั้นแรกก็ต้องถอดส่วน backpack ออกมาก่อนทั้งสองข้าง แล้วก็ถอด part เกราะด้านหลังออกมา จากนั้นก็ยกเกราะไหล่ตรงนี้ขึ้นมานิดนึงแบบนี้ แล้วก็ค่อยเอา part เกราะหลังที่ติด Buster Shield ลงไปติดไว้ที่ด้านหลังแบบนี้ จากนั้นก็ค่อยเอา part backpack ที่ถอดออกไป กลับมาติดลงไปทั้งสองข้าง เท่านี้ก็จะติด Buster Shield ลงไปที่ด้านหลังได้แล้วนะฮะ ซึ่งก็จะขยับขึ้นลงได้นิดหน่อยแบบนี้นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะ pose เป็นท่าตอนที่ใช้ Buster Shield มาคลุมทั้งแขนนะครับ ก็แค่เปลี่ยน part มือด้านขวา ให้กลายเป็น part มือแบบที่ดึง Buster Shield มาคลุม แบบนี้ ก็จะทำเป็นเหมือนกับตอนที่ดึง Buster Shield มาบังตัวได้แล้วนะฮะ ซึ่งเขาให้มาเป็น part แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพวกรอยยับผ้าเนี่ยก็จะถูกทำมาสวยสำเร็จอยู่แล้วไม่ต้องไปจัดนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นผ้าคลุมแบบที่เป็นผ้าจริงๆเนี่ย ก็น่าจะต้องมาจัดให้มันดูพลิ้วสวยอีกทีหนึ่งนะฮะ part ล้อตีนตะขาบสำหรับไว้ pose ท่า Super Inazuma Kick Effect Part สำหรับตอนที่ใช้ท่า Super Inazuma Kick ส่วนวิธีติด Effect Part Super Inazuma Kick ขั้นแรกก็ให้เอาส่วน Effect Part กับตีนตะขาบมาติดเข้าไปด้วยกันนะฮะ จากนั้นก็นำ Effect Part ทั้งหมดมาติดเข้าไปที่เท้านะครับ ซึ่งก็จะถูกติดไว้ด้วยแม่เหล็กแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เจ๋งมากเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เดือยเลยนะครับ ช่วยให้สะดวกในการติด Effect Part ลงไปมากเลย แล้วพวกนี้ก็จะเป็น part Double Buster Collider นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น Effect Part สายฟ้าตอนที่ใช้ Double Buster Collider นะครับ ส่วนวิธีติด part Buster Collider ลงไปที่แขนและขานะฮะ ก็จะเป็นอีกกิมมิคหนึ่งที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ เพราะเขาทำให้เกราะแขนกับเกราะขาสามารถกางออกมาได้จริงๆนะฮะ วิธีการในส่วนเกราะแขนก็ให้มากด part เกราะตรงนี้นะครับ แบบนี้เจ๋งมากเลยนะฮะ จากนั้นก็ค่อยถอด part มือ และ part เกราะข้อมือออกมาจากแขน แล้วก็ติด part Buster Collider ลงไปที่แขนโดยที่การติดเข้าไปก็จะใช้เป็นแม่เหล็ก แบบนี้ แล้วก็ค่อยเอาอีกข้างมาประกบเข้าไป จากนั้นค่อยเอา part เกราะข้อมือกลับลงไปติดที่เดิม แล้วก็ค่อยเอา part มือกลับลงไปติด เท่านี้ก็จะทำเป็นตอนที่กาง Buster Collider ออกมาจากแขนได้แล้วนะครับ และในส่วนของ Effect Part ที่เป็นสายฟ้านี่นะฮะเขาก็จะทำมาให้เป็นแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ เวลาติดก็ให้เอาแม่เหล็กเนี่ยมาติดกับตรง part เกราะข้อมือแบบนี้ ก็จะสามารถเลือกติดได้เลยนะครับว่าจะให้อยู่ตรงไหนของมือ หรือว่าจะให้เอฟเฟกต์หันไปทางไหน แล้ววิธีการเกราะขาก็จะคล้ายๆกับตอนกางเกราะแขนนะครับ แต่ว่าก็จะมีตรงเกราะข้างขาตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ขั้นแรกก็ให้ยกเกราะข้างขาให้ขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นก็ให้ดัน part นี้ ลงไปแบบนี้ เกราะขาก็จะกางออกมาเหมือนกับที่แขนเลยนะฮะ และการติด part Buster Collider เข้าไปก็จะเป็นแม่เหล็กเหมือนกับส่วนแขนเลยนะฮะ แล้ว part นี้ก็จะถูกแบ่งมาเป็นด้านหน้ากับด้านหลัง แบบเดียวกับที่แขน เท่านี้ก็จะทำเป็นตอนที่กาง Buster Collider ที่ขาออกมาได้แล้วนะครับ ส่วน effect part นี้ก็จะเหมือนกับที่แขนเลยนะฮะ ก็คือเขาจะทำตรงเดือยมาเป็นแม่เหล็กให้เอาไปติดที่ตรงเกราะข้อเท้านะครับ ก็จะสามารถเลือกติดได้อิสระเหมือนกับที่แขน และที่ขาดไม่ได้สำหรับ Line Mortal Mind Series ของ CCS นะครับ ก็คือฐานตั้งที่สกรีนชื่อเรื่อง Toppo n e r a และชื่อ Gunbuster ไว้นะฮะ ซึ่งก็จะเหมือนกับตัวอื่นในลายนี้เลยนะครับ ก็คือเขาจะให้เสาค้ำมาเป็นแกนเหล็กเลยนะฮะ เพื่อที่จะได้รับน้ำหนักของตัวหุ่นได้ เพราะว่าตัวหุ่นก็จะมีน้ำหนักค่อนข้างพอสมควรเลยนะฮะ スーパー稲妻キック ลองมา pose เป็นตอนที่ใช้ท่าซูเปอร์อินาซึมะคิกดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ ออกมาเท่มากๆเลยนะครับ เห็นแล้วขนลุกถึงแม้ตัวจะใหญ่นะครับ แต่ว่าจุดขยับเนี่ย full action มาก สามารถ pose ท่า Rider Kick ได้แบบนี้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะ แล้วฐานที่เขาให้มานี่ก็แข็งแรงมากๆ ก็สามารถพยุงตัวหุ่นทั้งตัวให้ลอยอยู่กลางอากาศได้แบบนี้เลยนะฮะ แล้วไหนจะกิมมิคไฟอีกนะครับ อันนี้ผมก็เปิดไฟที่ไหล่ตรงช่องโดริคุกับคอนโจไว้นะฮะ ถึงแม้ว่าจะเป็นกิมมิค original ที่ไม่ได้มีในเรื่อง แต่พอเปิดไฟตอนที่ pose ท่านี้แล้วช่วยทำให้ดูอลังการขึ้นมามากเลยนะฮะ และอีกจุดหนึ่งที่ผมประทับใจมากเลยก็คือตรงส่วน option part ทั้ง effect part แล้วก็ล้อตีนตะขาบสำหรับทำท่านี้นะครับที่เป็นแม่เหล็กเอามาติดที่เท้าได้ง่ายๆ ช่วยทำให้เอามาเล่นได้ค่อนข้างสะดวกเลยนะฮะ 合体したガンバスターをただのマシンと思わないでよ ลองมา pose เป็นท่ายืนกอดอกก็จะได้แบบนี้นะฮะ ออกมาดูดีมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าด้วยดีไซน์แล้วจะไม่สามารถกอดอกได้จริงๆ แล้วเขาก็ไม่ได้มี part แขนตอนที่กอดอกมาให้นะ แต่จุดขยับช่วงหัวไหล่ไปจนถึงข้อศอกเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ดีมากทำให้สามารถเอาแขนทั้งสองข้างมาไขว้กันด้านหน้าให้ดูคล้ายกับกำลังกอดอกได้แบบนี้นะฮะ และยิ่งรวมกับกิมมิคไฟที่อยู่ที่ตาด้วยนะครับ ก็ยิ่งทำให้ pose ท่านี้ออกมาได้ดูเท่ขึ้นไปอีกนะฮะ バスターミサイル ลองมา pose เป็นตอนที่กำลังใช้ Buster Missile ดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ ยังไงภาพจำตอนที่ใช้ Buster Missile เนี่ยก็ต้องเป็นมือแบบเหยียดนิ้วตรงแบบนี้นะฮะ ซึ่งโดย option part ที่เขาให้มานี่ก็ช่วยทำให้ pose ออกมาได้ดูใกล้เคียงกับในอนิเมะมากขึ้นไปอีกนะครับ ลองมา pose เป็นซีนตอนที่กำลังจะกระโดดถอยออกห่างก็จะได้แบบนี้นะฮะ ในเรื่องนี้ซีนนี้ก็จะเป็นซีนที่ได้เห็นเขายิงเลเซอร์ออกมาจากทั้งที่เกราะไหล่และที่เกราะขาพร้อมกันเลยนะครับ ซึ่งโดยกิมมิคเปิดปากกระบอกเลเซอร์ได้จริงๆนี่ถึงแม้ว่าจะเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าก็ช่วยทำให้ pose ออกมาได้ดูได้อารมณ์ขึ้นมากเลยนะฮะ バスターシールドそんなもので私たちがやられると思って ลองมา pose เป็นตอนที่ใช้ Buster Shield คลุมตัวดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ ด้วย part ผ้าคลุมที่เขาทำทรงมาเป็นเหมือนกับกำลังปลิวสวยอยู่แล้วนะครับพอมา pose ท่านี้แล้วยิ่งดูเท่เข้าไปอีกนะครับ แล้วนอกจากนี้ part มือที่เขาทำมาเป็น part Buster Shield ที่ถูกดึงมาทั้งอันแบบนี้นะครับ ก็ยิ่งทำให้เวลาที่จะเอามา pose ท่านี้ สามารถทำได้สะดวกขึ้นไปอีกนะครับ バスターホームランลอง pose เป็นตอนที่ใช้ Buster Home Run ดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ ช่วงแขนนี่จุดขยับดีมากจนสามารถถือ Buster Home Run 2มือได้เลยนะฮะ และจุดขยับช่วงขาก็ดีมากเหมือนกันนะครับ สามารถยืนอ้าขาได้ถึงขนาดนี้โดยที่ไม่ล้มด้วยนะฮะ แล้วยิ่งถ้าเกิดติด effect part ลงไปให้ไฟติดด้วยแล้วนะครับ ก็ยิ่งทำให้ pose ออกมาได้ดูได้อารมณ์มากเลยนะฮะ ถึงแม้ท่านี้จะไม่ได้มีในอนิเมะแต่ตัว figure นี่ก็สามารถ pose ออกมาได้เท่มากๆเลยนะครับ Buster Tomahawk ลองให้ถือ Buster Tomahawk คู่ดูก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นอาวุธประจำตัวอย่างหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ในอนิเมะนะฮะ แต่ว่าพอให้มาถือแบบนี้แล้วก็ดูเท่มากๆเลยนะครับ ดับเบิลบัสตาโคเรดา ลองติด option part ตอนใช้ Double Buster Collider พร้อมกับ Effect Part ลงไปทั้งที่แขนทั้งสองข้าง และที่ขาทั้งสองข้างก็จะได้แบบนี้นะฮะอลังการมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกกิมมิคที่ผมประทับใจมากๆเลยนะครับ ที่เขาทำให้สามารถกางทั้งเกราะแขนและเกราะขาออกมาได้จริงๆ แถม Option Part Buster Collider ทั้งหมดรวมแม้กระทั่ง Effect Part เนี่ยก็ถูกติดไว้ด้วยแม่เหล็กด้วยนะฮะและนอกจากนี้จุดขยับก็ยังทำออกมาได้ดีมากนะครับถึงแม้จะมีดีไซน์ของเกราะไหล่ที่เป็นแบบนี้นะครับเขาก็ยังทำให้สามารถชูแขนขึ้นไปได้สูงแบบนี้นะครับก็เลยยิ่งช่วยทำให้ pose ท่านี้ออกมาได้ดูดีมากๆเลยนะฮะจริงๆถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดว่ามีไฟที่แขนทั้งสองข้างกับที่ขาสองข้างด้วยเนี่ยเวลาเอามา pose ตอนที่ใช้ท่านี้น่าจะยิ่งอลังการขึ้นไปอีกนะฮะแต่ถ้าเกิดมีราคาก็น่าจะแพงขึ้นไปอีกด้วยนะครับ ลอง pose เป็นตอนที่ดึงเตาปฏิกรณ์ออกมาจากหน้าอกก็จะได้แบบนี้นะครับพูดถึง Gunbuster แล้วนี่ขาดท่านี้ไปไม่ได้เลยนะฮะแล้วยิ่ง Mortal Mind นี่เขามีให้ทั้ง Effect Part และกิมมิคเปิดไฟได้อีกนะครับเอามา pose ท่านี้แล้วดูทรงพลังมากๆเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดจะให้รู้สึกอินกว่านี้ก็คงจะต้องเปลี่ยนภาพเป็นขาวดำแบบนี้ทำให้ยิ่งดูได้อารมณ์ขึ้นไปอีกนะครับเห็นแล้วขนลุกเลยนะฮะเป็นไงกันบ้างครับกับ Mortal Mind Gunbuster จากค่าย CCS ตัวนี้โดยส่วนตัวแล้วนะครับนี่เป็นหุ่นอีกตัวจากลายนี้ที่ผมเล่นแล้วประทับใจมากๆเลยนะฮะในเรื่องของวัสดุนี่ส่วนที่เป็น die-cast ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับและถึงจะมีน้ำหนักแล้วก็ตัวใหญ่ถึงขนาดนี้นะฮะก็ยังสามารถขยับได้แบบ full action เลยนะครับจุดขยับนี่คือทำออกมาได้ดีมากๆแล้วไหนจะกิมมิคเปิดไฟแถมยังกางเกราะแขนกับเกราะขาออกมาได้จริงๆอีกนะครับแล้ว option part ก็ยังมีมาให้จัดเต็มเอามาเล่นได้สนุกมากๆเลยนะครับพอเล่นแล้วเนี่ยไม่รู้เลยว่าจะหักคะแนนตรงไหนดีนะครับเพราะด้วยราคาเท่านี้เราก็ได้ขนาดนี้รู้สึกคุ้มมากเลยนะเพราะฉะนั้นผมก็จะขอให้คะแนนไปที่ 10 เต็ม 10 ครับ เป็นหุ่นเหล็ก Gunbuster ที่ perfect มากตัวหนึ่งเลยนะฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีกิมมิคแยกร่างรวมร่างนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าแยกร่างรวมร่างได้จริงเนี่ย มันก็จะไม่มีทางออกมาเป็นหุ่นที่ทรงสวยขนาดนี้ และจุดขยับกิมมิคต่างๆก็คงไม่ได้เยอะขนาดนี้นะฮะ แต่ทั้งจุดขยับแล้วก็กิมมิคอื่นๆ ที่ได้มาเนี่ย เท่านี้ก็ทำมาดีแล้วก็คุ้มมากๆแล้วนะฮะสำหรับใครที่เป็นแฟนๆ Gunbuster นะครับ และอยากจะมี Gunbuster ดีๆสักตัว แล้วไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแยกร่างรวมร่างได้จริง ผมก็แนะนำเป็น Mortal Mind ของ CCS ตัวนี้เลยนะครับ detail ดีกิมมิคเยอะ option ครบ ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ผมต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ Mortal Mind Series Gunbuster ตัวนี้ หรือว่าจะเกี่ยวกับหุ่นเหล็กในลาย Mortal Mind Series อนาคตอยากจะให้เขาออกตัวไหนมาอีก ส่วนตัวนี้เท่าที่เล่นลายนี้มาผมประทับใจทุกตัวเลยนะฮะ ก็ค่อนข้างจะคาดหวังกับตัวอื่นที่เขาจะออกมาในอนาคตอีกนะครับ หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็ยังสามารถกด Super Thanks เพื่อช่วย support ค่าน้ำค่าไฟให้กับช่องได้ด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ